ในโลกขององค์การรบทางทะเลอาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือขีปนาวุธต่อต้านเรือ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า อาวุธพิฆาตเรือรบ เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะ ปลิดชีพเป้าหมายที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างเรือพิฆาต เรือฟริเกต หรือแม้แต่เรือบรรทุกเครื่องบินได้ภายในลูกเดียว และวันนี้ประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงคือ การเปรียบเทียบระหว่างขีปนาวุธชื่อดังจากฝั่งอเมริกาอย่าง AGM-84 Harpoon รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2027 กับขีปนาวุธต่อต้านเรือจากจีนที่มีชื่อว่า C-802A คำถามใหญ่คือใครเหนือกว่า และถ้าไทยต้องเลือกใช้จริงๆ จะไปในทิศทางไหนกันแน่ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Harpoon กันก่อนขีปนาวุธ Harpoon เป็นระบบที่กองทัพเรือทั่วโลกยอมรับและใช้มานานกว่า 4 ทศวรรษ จุดเด่นคือความน่าเชื่อถือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเครือข่ายพันธมิตรที่รองรับมากมาย Harpoon 2027 เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจะมีการปรับปรุงระบบนำวิถีให้แม่นยำขึ้น ใช้เรดาร์แบบ Active Radar Seeker รุ่นใหม่ที่ต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น และยังเพิ่มพิสัยยิงให้ไกลกว่าเดิม จากรุ่นเก่าที่อยู่ราวๆ 120-150 กิโลเมตร เวอร์ชั่นใหม่นี้อาจพุ่งทะลุไปกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมหัวรบหนักราว 221 กิโลกรัมที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะหนาได้อย่างสบาย หันมาดูทางฝั่งจีนกันบ้างขีปนาวุธ C-802A พัฒนาต่อจากรุ่น C-801 ที่ได้รับอิทธิพลจาก Exocet ของฝรั่งเศสแต่จีนได้ดัดแปลงจนกลายเป็นของตัวเอง จุดขายของ C-802A คือความคุ้มค่าราคาถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับตะวันตก และมีการปรับปรุงให้ยิงได้ไกลขึ้นประมาณ 180 กิโลเมตร ใช้หัวรบหนักราว 165 กิโลกรัม มีระบบนำวิถีที่ผสมผสานระหว่าง Inertial Navigation และ Active Radar Seeker เช่นกันถึงแม้อาจไม่ล้ำสมัยเท่า Harpoon แต่ก็นับว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงและถูกใช้งานจริงในหลายประเทศ เมื่อมองในเชิงยุทธศาสตร์ Harpoon ได้เปรียบในเรื่องเครือข่ายพันธมิตร NATO และระบบข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเรือดำน้ำหรือเรือรบขณะที่ C-802A แม้จะไม่มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูงแบบนั้น แต่ก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ติดตั้งกับเรือฟริเกตหรือเรือคอร์เวตขนาดเล็กได้สะดวก และยังมีข้อดีตรงที่ราคาประหยัดประเทศที่มีงบประมาณจำกัดจึงสามารถจัดหามาใช้งานได้ ในด้านความเร็วทั้งสองชนิดยังคงอยู่ในระดับซับโซนิกหรือความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียง ซึ่งเป็นข้อจำกัดของยุคสมัยแต่ Harpoon มีการปรับปรุงวิธีการบินแบบ Sea Skimming ที่บินเลียบผิวน้ำได้ใกล้มากทำให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้นส่วน C-802A แม้จะทำ Sea Skimming ได้เช่นกันแต่การควบคุมความแม่นยำและระบบหลบหลีกการสกัดกั้นยังถือว่าด้อยกว่าเล็กน้อย คำถามสำคัญคือหากประเทศไทยต้องเลือกระหว่าง Harpoon ที่ทันสมัยและมีความน่าเชื่อถือสูง แต่ราคาก็แพงกับ C-802A ที่ถูกกว่าใช้งานได้จริงและหาซื้อง่ายจะเลือกทางไหน ต้องบอกว่าประเทศไทยเองเคยมีประสบการณ์ใช้งานทั้งสองค่าย เรือหลวงบางลำเคยติดตั้ง Harpoon ขณะที่เรือฟริเกตชุดเจ้าพระยาก็มี C-802 อยู่แล้ว สิ่งนี้ทำให้ไทยมีความคุ้นเคยกับทั้งสองระบบ แต่ก็สะท้อนถึงความท้าทายในการตัดสินใจ เพราะการผูกพันกับประเทศผู้ผลิตย่อมส่งผลต่อยุทธศาสตร์ระยะยาวด้วย ถ้ามองในมิติการเมืองและพันธมิตรระหว่างประเทศ Harpoon ย่อมเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกา และประเทศตะวันตกซึ่งอาจส่งผลบวกต่อการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารและการฝึกซ้อมร่วมกัน ในขณะที่การเลือก C-802A ของจีนนั้นอาจมอบความได้เปรียบด้านต้นทุนและความยืดหยุ่นในการจัดหาปริมาณมาก แต่ก็อาจทำให้เกิดข้อกังวลเรื่องคุณภาพ การบำรุงรักษาและความเข้ากันได้กับระบบป้องกันภัยที่ไทยใช้อยู่ ท้ายที่สุดแล้วการจะบอกว่าใครเหนือกว่าอาจขึ้นอยู่กับมุมมอง หากวัดกันที่เทคโนโลยีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ Harpoon 2027 ดูจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าวัดกันที่ความคุ้มค่าและการเข้าถึงตลาดอาวุธ C-802A ก็ไม่แพ้ใคร และถ้าไทยต้องเลือกจริงๆคำตอบอาจไม่ใช่ว่าเลือกข้างเดียว แต่เป็นการจัดสมดุลระหว่างการพึ่งพาพันธมิตรตะวันตกกับการรักษาความสัมพันธ์กับจีน ซึ่งทั้งสองประเทศล้วนมีบทบาทสำคัญต่อภูมิภาคนี้ สุดท้ายนี้สิ่งที่เราควรถามคือไทยควรเน้นการซื้ออาวุธจากภายนอกต่อไป หรือควรเริ่มต้นลงทุนวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง เพราะในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและความตึงเครียดในภูมิภาคยังคงสูง การมีขีดความสามารถในประเทศอาจเป็นคำตอบที่มั่นคงกว่าการเลือกกว่าจะเอา Harpoon หรือ C-802A กันแน่